Preview CD69 ไดเมนแบบไวๆจะให้อะไรมาบ้าง ไปดู เปิดมาด้วยการ์ดเกรด 3 สุดโหดของเราอย่างไดไลเนอร์นั่นเองนะครับผมก็ให้มาถึง 2 ใบ ตามมาด้วยการ์ด support สุดเก่งของเราอย่างตัวของไดซอรัส2ใบไดอาร์ม2ใบ และไดเน็กซัส2ใบ และยังมีไดดราก้อน2ใบไดดัมเปอร์2ใบกิงการ์ด2ใบไดเจ็ต2ใบแกรนวิดดอม2ใบไดเบรฟ2ใบไดมาริเนอร์2ใบไดสกูเปอร์2ใบทวินออเดอร์2ใบแกรนไซ2ใบลอเรลวี3ใบลอเรลจี1ใบไดฮอก1ใบครีเอโซ2ใบครีทิงไต2ใบคริเซน2ใบรอพีจี2ใบสแตนเทคจั่ว2ใบสแตนเตพีจี2ใบฮิวคืนคอส2ใบฮิวชิว20,000 2ใบตัวเริ่ม1ใบควิกชิลและฟอนต์1ฟอนต์2หน้าหลังอย่างละ1ใบและยังมีเกรดสีที่บอกเลยว่าโคตรโกงให้มาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีแมกนาไดเบิร์ด X แกลลอปไฟนอลไดแม็ก DX จิโอมาคลาสและจีเบก8ซึ่งเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเองทั้งยังมีจีการ์เดียนจีโอไฟซีลและดอลฟินซึ่งเกรด4จะให้มาอย่างละ1ใบเรียกได้ว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะเป็น deck ที่สามารถปั๊มพลังได้สูงมากๆและยังมีการ์ดช่วยเตะการ์ดอีกด้วยนั่นเองและยังมีรอเร็วมา combo ตัวของ X Gallop ทำให้แวนการ์ดเราสามารถโจมตีได้สูงสุดถึง 3 ครั้งด้วยกันนั่นเองซึ่งก็เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผมก็ใครอยากลองเล่นก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิป preview แบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ช่องเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วเจอกัน